เออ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  เออ เออ เออเดี๋ยวมันกินอะไรวะเออ เอ๊ะเอ้ยพวกดูเหมือนว่ารถจะพังแล้วอ่ะ นั่นไงบอกแล้ว แล้วทำไงต่อโอ้ย เอ้า เร็วมาตอนแล้วเหรอใช่ ไม่เป็นไรพวกเดี๋ยวเขาอาจจะกลับมาก็ได้ เดี๋ยวก่อน เออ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  เออ เดมอนตายอีกแล้วเออ เออ เฮฟวี่ฮะ นี่แฟลตเออ เออ เออเดมอนแมนตายอีกแล้วเออ เฮ้ยเย่ เดี๋ยว what เฮ้ย what you want อ๋อ fuck หยุด โอ้แม่งกูไปดีกว่า ฮะ เฮ้ยแม่ง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้อะไรวะ เออเออเอออ่ะ เออ <laughs> กูยังไม่ตายเออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออ เออเออ เออ เออ ไอ้ที่เฟรดิฟอร์เบ้โอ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 ้ เออ เออกูว่ากูไปหาอะไรดีกว่า กูมาที่นี่เพื่อมาจับผี เอ้ยเหี้ยน่ากลัวจัง เดโบแมน เดโบแมนอยู่ไหนโอเคตามนะ คือกูมาที่นี่เพื่อมาหาเดโบแมนแต่กูไม่เกี่ยว มึงจะไปไหนมึงไม่ต้องไปเลย อยู่เดี๋ยวกันนะ โซเจอร์ มีเห็นนะไหม เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะสกอหายไปไหนอะสกอหายไปไหนอะ โอเคใช่พวกข้าจะไปเข้าน้ำหน่อยนะ ไม่มีอะไรนี่หวะ มึงเสร็จกูแน่ ฮิฮิ เฮ้ยจุ๊บ นี่ไงห้องน้ำห้องนี้เข้าไม่ได้วะ ห้องเถื่อก็ไม่ได้อีก เออ อันนี้ก็ได้ เอ้ยโคตรสบายเลยว่าโอ้ยแม่งกูไม่เคยเห็นอะไรฟินขนาดนี้มาก่อนเลย ไปแปรงสีฟันด้วยยี่ห้อไหนวะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะ จะเอ๋ตัวเองเฮ้ยมานี่เลย
เอ้ย
มึงเจอกูหมัดพิฆาต
เอ้ยอะไรเนี่ย เออ เอ้ยอย่าอ่ะ
ถีบ
เอ้ย
เอาเฮ้ย
เอ้ยนี่แหละ
แม่งเอาถังขยะมาอีก
ฮะ แม่ง เนี่ยสู้ๆเอาดิไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยไอ้
อ่า
โอ้ยเอ้ยใจเย็นเอ้ย
เฮ้แกเจอข้าแน่เอออ้าย
เอ้ย
เอออย่าไม่
เอาหูมานี่
อ้าย
กูได้หูแล้ว
เอ้ย
เอานี่ไปกดชักโครก
โหท่านอ่ะ
อมไป
นี่แหละ
เอ้ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยปั๊มเนี่ยมันปั๊มส้วมนี่หว่าเฮ้ยดีแน่
เอ้ย แม่ง
เอา
เออ
ดึงไปได้อีกเอ้ย
เออ
อี
เอ้ยถอยไปดูไก่เอ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวมันน่ากลัวจังเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ ม
โทษทีพวกเอ้ย
ึง นี่แน่
แม่ง
ฮะ
เฮ้ยดีไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โถส้วมเฮ้ยแล้วก็โป้งแล้วก็โป้งโป้งแล้วก็โป้งโป้งแล้วก็ต้มมาหนึ่งทีแล้วก็
ไอ้กูกลายเป็น Skibidi เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ เอ้ยไอ้หน้ากู
กระแทกกำแพงเลย
เอ้ยเอ้ยแม่งตากูจะหลุดอีกแล้วเนี่ย
นะฮะหน้าเละไปเลยนะ เอ้ยเดี๋ยว
เออ
ยังไง
มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
เอานี่ไป
เอ้ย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 อย่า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 เอ้ยอ้า
ฮะมึงไม่รอดแน่ เอ๊ะ แม่ง เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อแค่เลือดไอ้เหี้ย มันกินอะไรวะเออ เอ้ยใครอะเฮ้ย เออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต โอ้ยเหี้ยกูเกือบตายเลยเออ เอ้ยเหี้ยเอ้ยเอาเค้กออกไปจากหน้ากูมึงก็ไปไหนก็ไปเอ้ยแม่งเออ
มึงอยู่นี่เฮ้ยเจ้า
เอ้ย โว้โว้โว้ใจเย็นพวกโว้โว้โว้
ฮะ เฮ้ยจะหนีไปไหน
เฮ้ยมึงอยู่เดี๋ยวนี้นะเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้คิดว่าจะเอาสปาร์ตาใช้กูได้ไง
โอ้ไม่นะ เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น
อย่าอ่อน มึงตายแน่นอน
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันสเกล ข้ามาช่วยแล้วนะเอ้ยเอ้ย
มึ ง
เอ้ยเอ้ยใจเย็นกูขอโทษกูขอโทษเอ้ยมึงเอ้ย
ฮ่าฮ่าแกตายงั้นเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย เอ๊ะ
อะอะไรอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนั่นมัน นี่นะ
มึงคิดว่ามันจะทำได้ไง
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกเอ้ย
นี่แน่
โอ้ยหน้ากูไอ้
นี่แน่
โอ้ย
เออมึงก็แค่ตัวประกอบ
มึงคิดว่ามึงเก่งยังไงฮะ มึงต้องเจอนี่เออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ไอ้ พูดอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แม่งเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยหน้ากูแม่งเราจะไม่รับไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้ย ไอ้ สเก้า
เออมึงตายแล้ว
เอาดิไป
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
บงบงบงขอแม่งขอ ขอ นี่แหละ มึนเลยดิ จะไม่มีแค่นั้นหรอกนะยังมีอีก แล้วมึงจะไปปูในนรกนั่นแหละเด้อข้า เปิดตาแกเปิดทุกอย่างมึงไปคุยกับเรามะม่วงเลย ทีบทีบ ยัดไป เตะแม่ง โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยแม่ง อ๋อแต่เม็ด ช่วยด้วย โอ้พระเจ้านี่มาล้างเหล้า
มึงเสร็จกูแน่
โอ้ย แม่ง นายดูดิมีร้านดูในนี้ไม่มีเหล้าอะไรให้
เอาเลย
กินเบอร์
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยไม่กินอะไรวะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวปกติมันต้องนนดิเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่นะ เอ้ย แม่งเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยนี่เหล้านี่หว่า
เจ็บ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 เอ๊ะเดี๋ยว
เอ้า ทำไมมันดึงไม่ได้วะ
เฮ้ย แม่งตัวกูแบนเลยเฮ้ย
เฮ้ยดึงไม่ได้วะเฮ้ย ดีมันอู้นี่มันสวรรค์เลยนี่หว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเหี้ยกูชอบจริงๆ
เอ้ย
เอาอันนี้แล้วกันนะ
กูตายเถอะ
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ ใช่เลยกูก็กินเลยนะกู เดินเข้าไปแล้วกัน เอ๊ะ นี่มัน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเพลงนี้มัน ก็ไม่มีอะไรด้วยหรอ
มันไม่รู้ตัว
เอาเพลงนี้มาทำไม
แม่งเอ้ย
โธ่ แทนที่เจ้าจะเดินหนีข้าเจ้าก็มาเอาเพลงนี้ใส่ต่อหน้าข้าเลยนะมึงตาย
เฮ้ย เฮ้ย
การต่อยธรรมดาแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้หักแขน เฮ้ยบันนี่โป้งมาหนึ่งที เฮ้ยนี่นะ มันคิดว่ามันจะกัดแขนกูไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 อ่า
นั่นก็ นี่แน่ เออ เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนวะ
มึงอยู่นี่เอง
เออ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 
มึงตาย แล้วมึงก็เตะแม่ง
เออ เฮ้ยมันเจ็บที่บ้านเลยเออ
ได้แค่นี้เอง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเสียงนี่มัน
ฮิวน้ำไม่ได้
เฮ้ย แกคิดว่าแกจะแข็งแกร่งกว่าข้าไงฮะคิดว่าเองเปิดร่างแล้วจะดียังไง
ข้าจะไม่ตายเว้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
เออดีดีหว่าเฮ้ยโอ้ย
เอ้ยนี่นะ
แล้วก็อันนี้นะ
โอ้ย นี่ยังไม่ตายเฮ้ย
เข้ามา
ส้นตีนไอ้กาด
ส้นตีนหรือไง กูไม่เอาอ่ะ
เอาเฮ้ย
มันต้องเจอกูเฮ
แม่งเอ้ย้
ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยส้นตีนใครเหรอ เออแกก็แค่พวกกระจอก
skill เป็นหุ่น
เอาเฮ้ย
เฮ้อแกคิดว่าแกชนะข้าไงเอานี่ไป
เดี๋ยวก่อนนะ นานี่
ปืน พาว จบงานสักทีเอ้ยเดี๋ยวเลิกแล้วเหรอเนี่ย เอาไงเฮฟวี่พอดีเลยสเกลมันตายแล้วอ่ะ ช่วยด้วย เอ้ยสร้างเถอะแม่ง เออแม่งโคตรเมาเลยอ่ะ โอ้นี่มันเดลแมนเอ็งกลับมาแล้วเอ็งยังไม่ตายแล้วเอ็งทำอะไรมาเนี่ยอ๋อนี่เหรอ อย่าไปคิดมากนะ กลับบ้านก่อน